สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องสแลบานาซุนหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะเข้าครัวเนาะ หลังจากดำนาแล้วพักเราก็ไปเลาะตลาดกับสาวดีมเนาะมื้อก่อน มื้อนี้นะกุ้งยังแช่อยู่ในตู้เย็นอยู่เนาะพี่น้องสิเอาออกมาอู้กินเพราะว่ามื้อก่อนนั้นยังมีของกินอยู่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ป็อกสิอู้เอาน้ำกุ้งทับอีสแลบอกว่าสิผัดเนาะเพิ่นก็เลยว่าอู้เอา เนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป็อกว่า สิแกงเขียดก็เนาะแกงเขียดใส่ใบมะขามอ่อนเนาะนี่เขียดจัมโบ้จัมโบ้ไปดำนาซอยแม่ย่าเนาะมื้อนี้นะจัมโบ้ก็เลยได้เขียดน้อยมาเด้อพี่น้องสไลด์ใส่เบิ่ง นี่ บ่ได้เอาออกมาถอยบ่ได้พี่น้องยามันเต้นไปเพราะว่าบ่ได้หักขาเนาะนี่ เขียดน้อย แกงจัมโบ้อยากแกงเนาะแม่ใหญ่ป็อกก็เลยเฮ็ดมีเทิงอาหารธรรมชาติแล้วก็อาหารทะเลเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ส่วนกุ้งน่ะอู้มหลังแม่ใหญ่ป็อกว่ามันสำบายอยู่อู้คาเดียวก็สุกกุ้งเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป็อก ตำบักพริกตำข้าวเบื่อ
เพราะน้ำร้อนลวกเขียดมันได้
นี่
ลวกให้มันตาย เวลาถอลงจะไปเตะ
นี่เนาะ นี่ลืมเพียงแม่ จะลืมเพียง
หาจอง
อ่ะจองเดี๋ยวจองในกันอันนี้บ่น่ะกระโตคือเคลื่อน ห้าวขาวไว้หั่นเออ
ลวกบ่แม่
โคกเนี่ยเนาะพี่น้องขัวกะ
อย่าพา บ่มันหนักบ่
อ่ะจะลวกแบบใดอ่ะลวกดู
บ่ถอดไปพุ่น ใส่ให้ใส่
หายใส่แล้วอะสันเต็นดงเด้งแล้วเนี่ย
เอาเฮ็ดน้ำเดียวกันสองแม่ลูก สิลวกแบบใด มันก็หดแล้วว่ะบ่
โอ้ยกระยำแล้วนี่มันตาย
เอาสิเพิ่นลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ เอาเขียนลวกน้ำร้อนก่อน
กินใส่เกลือไปนั่นละ บด
ใส่ละ
ใส่แล้ว
ใส่ข้าวเบื่อแล้วหมอ นี่มีปอก
บ่มีข้าวเบื่อกินข้าวเบื่อบ่ละ
มีตั้งพริกซื่อๆบ่
เออกินข้าวเบื่อมันอันนี้อ๋ออันเขา
ฮ้อนท้องมากินข้าวเบื่อ
เดี๋ยวข้าวเบื่อกันกินอยากนี่
เอาแม่ยายป๊อกกินข้าวเบื่อแล้วฮ้อนท้องอยากแหนนท้องเพิ่นบ่ใส่เพิ่นว่า เอา เอาแม่ยายป๊อกใส่น้ำ
ต้องแกงแกงต้องใส่ปลาแดก
อืมใส่น้ำปลาแดก
อืม
ใส่หลาย <laughs> เค็มได้
โอเค
บ่เค็ม
ใส่นิดนึง
บ่เค็มนี่เลย ถ่ายหม้อโพดแห้งแล้วก็เอาเขียดลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะมีทั้งอาหารทะเลและอาหารธรรมชาติครบของป่าอีกก็มีนี่หน่อไม้ หน่อไม้เอามาต้มมื้อนี้จัมโบ้เอามาคือกันนี่ล่ะ อ้าวล้างเขียดเด้อทาง
ไข่ใช่ไหมยัง
ปลาแดกลงใส่
ไข่บ่เขียดน้อย
ไข่นั่นแหละ
ลวกน้ำร้อนเด้อพี่น้องแล้วก็มาล้าง นี่ เบิ่งดูค่ะซาวครีมกับซาวจืดเจ้าเพิ่นไปซื้อเพียง เอาไปใส่เสื้อแล้วสิเอาเขียดลงเด้อพี่น้องมัน แกง
มีผักใส่บ่แม่
บ่มี
กันบ่
ยอดมะหะเด้เนาะ
อาหารบ่มีเรื่องใส่หมู
โอ้ บ่มียอดมะหะว่ะแกงเขียด ถ้ามียอดมะหะหน่อไม้ส้มได้แม่
มันแม่นแนวมัน
บ่แม่นแนวบ่ <laughs> ย่อยันว่า บ่แม่นแนวก็บ่ใส่ มันบ่แซ่บ
ลุยเด็กกบยังไงวะลุยเด็กกบคักแล้วบ่แรง มาสินอนพุทธนี่แม่แบต
แล้วนอนพู้นบ่ลุยน่ะ
แบตโทรศัพท์เบิดไปซื้อซั่นแม่นอนพุทธนี่แหละมื้อนี้
จัมโบ้มาแต่ดำนาซอยหญ้า
ว่าบัวนี่ก็ว่าสิบ่จัก
อ้าวเอาเขียดลงแล้วสไลด์ใส่เบิ่ง
น้ำลายบ่ใช่ไหม
นี่
ได้ดอก
ฐานโพดอีก
ใส่อันนี้ได้มึงมีบ่
บ่กึดไว้ก่อนบ่
ไปเบียร์
หัวบัวนี่
บ่ใส่ บ่ใส่เลย มึงไปบวกบ่ใส่เลยมึงยัง
นี่เนาะพี่น้อง คนได้นะ
แม่ปรุงอยู่ว่ะ
เอาซีม
อิ่มเพียงไหว
<laughs> ฮักก็ลงบ่ฮอดบ่ฮอดปานใดซีมหาสมบ่เดี๋ยวอีแม่ใส่ใบมะขามอ่อนนี่หลายนะ
ผมอยู่แม่เอ้ย ผมแล้วจะบ่ค่า
ใส่ใบมะขามอ่อนที่ส้มๆซะบ่น้ำจังบ่คาวอะ มีแต่ข้าวมีอยู่ข้าวหนึ่งเดียวเนี่ยนะข้าวเดียวเบิด นี่เนาะพี่น้อง พด บัวบัวบัว
ยังหัวบัวเด้อเสียลงมันแข็งข้าว
นั่น มียปอกลืมอันหัวบัวแดง
อันนั้นเด้ เด้อ
เสียลงน้ำหลังเพิ่นว่าอ้าว
ตรงนี้ก็ซุปหรอวะ
หรือสิชุก
บวมแล้ว
นี่มีหมากอันนี้พอนะพี่น้องเฮือนสะแลนะ
ขนุน
บวมแล้ว
คนไทยเอิ้นหมากขนุนคนลาวเอิ้นหมากมี่เนาะพี่น้อง
สองหน่วยผม
สองหน่วยปิดมาโบมเพราะว่ากกมันแคมทางเนาะ
เอาออกมาเบิ่งคักเลยตัว
เด็กน้อยไปใส่กัเอาไม้แย่ไม้ทางพอแย่มันกวมก็เลยปิดมาโบมซะนี่
มันจะปลูกตามๆอยู่
กกตำๆหนึ่งเนาะพี่น้องผู้มันอันปลูกแถวแคมทางเด้บอนอันคอก เป็ดเนาะพี่น้องบอนกอหน่อไม้เลี้ยงน้อง เอาแม่ยายป๊อกเอาหัวหอมแดงลง นี่ อีกจักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยแกงเขียดน้อยนะหมอนฮอดอูบ่ค่อยก็สุกแล้วก็เฮาก็เอากุ้งออกมาเฮ็ดบัดนี้ นี่กลิ่นเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มหอมแล้ว ดูค่ะ เริ่มหอมแล้ว นี่เนาะพี่น้องมีปอกล้างกุ้ง ซีนมื้อแหน่จักหน่อยเนาะตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณห้าโมงปลายแล้วพี่น้อง หกโมงยังนี่แหละไปเพราะว่ามันครึ้มฝนแน่เนาะพี่น้องวางแรงประมาณอัน สี่โมงนะฝนตกเนาะพี่น้องนี่ กุ้งเฮาอู้ใส่ใบ มะขี้หูด ใส่หัวสิงไข่นี่เนาะพี่น้องอู้เอามันจังสุกไว้เมียปอกว่ะ อ่ะ
อืม ตัวมันแข็งเนาะ หมูฮักก็ได้เนาะ
มาก็ได้เอา
หอมแบบ
ใหญ่แล้วบ่มีเด็กน้อยบ่คาคอดอก อ่า ใส่ สุกแล้วบ่เขียนเฮาทางนี้นะ
มันสูงไม่ได้
แต่ผักอีตูได้หอม
ไผอีตูอ่ะ
สูงใจหลายดอก
ผักนางตูก็ใส่คือกันพี่น้อง
อะไร
นี่ ขาดบ่ได้ก็คือผักนางตูแหละยามแกงแกงเห็ดแกงเขียด เฮาขาดอยู่อย่างหนึ่งผักขะแยงแม่เอ้ย
ฮะ
ใส่ผักขะแยงก็หอมคือกันต้มปลาต้มเพียงก็
ปลากระแยงเอียนะเอาไปละ ปลาน้ำแม่กระเทียม
เอา เนี่ยไปปรุงซะก่อน
เนี่ย
สดอยู่บ่เนี่ย
เออวันนี้แกง
อืม เอา ก็บ่สดแต่เนาะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้อยู่ มื้อเดียวนึง เอาพี่น้องปรุงแล้วเนาะ พี่มาปรุงอยู่โต๊ะพี่อ่า ปรุงใส่โต๊ะแล้วก็ตักใส่ถ้วย
อะไร
ตักเลยอันนี้ใบมะกรูดนะพี่น้องสิใส่ถอกเลยก็ได้ เอา แกงเขียดน้อยนะพี่น้อง ยัดลงแต่น้ำโตเนี่ยมาติดอยู่หม้อเบิด
ได้นะนั่นได้
น่ะไม่ยาก
อ่า
ได้โบแลน
เป็นนัวนะใส่โลดกุ้ง ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อยเด้อ
พอ
นี่ ไปปรุง นี่เนาะพี่น้อง แกงเขียดน้อยยังอู้กุ้งเด้อบัดนี้ เอาพี่น้อง
ได้บ่
มีป๊อกปรุง ใส่ซอสน้ำมันหอย
เออ
ใบขี้หูดหัวจิงไข่ครบเครื่อง
เห็นเรื่องกี่
ผงชูรสอู้กุ้งกันสนี่นายก็ลงมาเด้นี่เป็นไดดำหน้านะ
หนาวแต่ตอนแรกครับเนี่ยคนต้องเข้า
<laughs> ฝนตกค่ำ <laughs> หุ่นดีเด้อสองนี่เด้อหุ่นดีเด้อเพิ่นน่ะ
คือแข็งนะคนตกเหรอ คือเก่าเด้อ สุ่มคือเก่าเด้อ
<laughs> ถ้ากินอู้กุ้งอย่าพาเมื่อ
นี่ผู้ว่าไปซอยบ่
มีผู้บ่าวไปซอยบ่
แน่นอนแล้ว
ผู้บ่าวไปซอย
มันแห้งเด้อ
คนจะคนก็พอคนมันแห้งเลยค่ะเนาะ
<laughs> จะพอพ้นแหกผู้สนี่ไนท์มีผู้บ่าวไปซอย อ่ะ
ไปดูอย่างถ่วงแล้วเนาะ
ก็
น่ะคือบอกว่า
<laughs> เอา
อืม
อู้นะพี่น้องข้าเดียวซุกอู้กุ้ง
เนี่ยเต้นอยู่ลกกาเต้นมั่วไปดำ ไปจ้างเขามาลบอยู่นี่รถคนแรก
อัดอยู่บ่
อันไหวเลย
กำลังมากลับมากลับไป
นี่พี่น้องอ่ะมาถาเบิงบัดมันซุกเนาะพี่น้อง
บอกว่า
เนาะพี่น้อง
เขามีเบียขนาด
กำลังขึ้นอาย
โบเอามาละในรถตัวมันนั่นพื้นเขามันโอ้ยมันเขาในเฮือนนะมัน
กำลังโพด นี่ใกล้สิเปลี่ยนสีล่ะ
อีดินซ้ำกล้องลูก
เออมือนี่กี่นี่อยู่
คน
ก็เอาเขาในเฮือนนะตีมัน
บ่ต้องล้างเนาะ
ยัวเยียเด้อพี่น้องจุบนโอลมกัน
เรื่องอะไรนะ
กันแดด
ว่าเรื่องล้างรถล้างเล็ด นี่เนาะพี่น้อง
ยากกว่ายังไงวะ
เหลือง อ่ะกึดอีกเทื่อนึง
เลือดอีกนะกัน
กึดอีก
เลือดอีกค่ะลูกบอลได้แหละ
อะไร
เอาพี่น้องเผากุ้ง โอ้เรื่องไหนซะนี่เติมเรื่องแหละ
อันเหลืองเลยผักในเด้อ
เนี่ย อายขึ้น
แต่นั่งนัวมันเขา
นี่
ตัวนี้
นี่ อู้คักแล้วพี่น้อง
กำลังแดง
บาเดียซุกเลยนี่
แมนอยู่ใบคิวกับใส่เป็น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 งาซะเด้อใหญ่ปานนี้ก็เด้อ
เนาะพี่น้องมาลุ้นกันดีมันสุกเรียบร้อยโลดบัดนี้อืมออกอายทวนๆนะพี่น้อง นี่ ปนบัว สุกแล้วเนาะมันนี่นะสิตักได้มันนะ สิปรุงแล้วก็ตักเลยมีปอกอาจารย์มา เอา มีปอกปรุง ตักบัดนี้อู้กุ้ง สนี่นายลงมาพอดีกินน้ำกันเลยสกุ้งโลนึงเนาะสไลเซอร์
ก็ได้น้ำมันมาสิแหละ
แหน่อู้กุ้งก็ออกน้ำกุ้งแล้วนะ
มา
ออกในหัวกุ้งในตัวกุ้ง
จะเล่เล่เล่ไหน
นี่พี่น้อง
ซื้ออีกบ่
มีปอกอัน
ซื้อตุ๊กตาบ่เป็น
อู้ไปเบิ้ลเนาะพี่น้องแบ่งไว้พัดมื้อหน้าเนี่ยทำอิฐสแลบอกให้พัดเพิ่นว่าอู้เอาน้ำจังสำบายเพราะมันมีแกงเขียดในเนาะมื้อนี้นะก็เลยว่าอู้เอา มื้อหน้าจังพัดเพิ่นว่า
เงินนกกระหนิพัดเพชร
เป็นให้เขาบ่ชอบมีอะไรเลย
ถอกลงก่อนนะแม่เอ้ย
ทุกแห่งนี่จะหาหลีกนะเจ้
นี่
ถอกลงหนะมันดี
อย่าง
เอา
ตุ๊กตายังบ่เป็นมันก็
นี่เนาะพี่น้อง อู้ คักขนาด
ทุกค่ะค่ะ
สุกคักๆมีทั้งอาหารทะเลและอาหารธรรมชาติด้วยเนี่ยแกงเขียด
อืม
แกงเขียดแล้วก็กุ้งของปลาก็มีต้มหน่อไม้ถ้าละต้มแล้วหน่อไม้นะ
แน่ลืมแหละข้างถึงการเสียแหละ
นี่ <laughs> ว่าแล้วลืมอย่าปอกอย่างนี้เนาะพี่น้อง เอา
นี่นะ
สนี่ หอม
ปลาคิว
<laughs> หอมบะขี้หูดไปเอาแจ่วมันมาถอกใส่เลยมันมื้อนู้แกงเขียดเฮาก็งุ่มไว้นะพี่น้อง
รส
มีทั้งอาหารทะเล
ชาติของ เก่า
อาหารธรรมชาติ
แกงเขียด
ยิบชื่ออยู่บ่นาง
หน่อไม้เท่านั้นของปลาบ่ได้ต้มซื้อหั้นแหละ
เออ
นี่ตู้เย็น
วัดกิน
น้ำจิ้มมาเบิ่งดู
ซีฟู้ด
ซื้อในห้างคือเก่าหั่นแหละ นี่เอา
นัวนัว
สั่นอยู่บ่ให้น้ำมันออกทางใน
ต้องมีหมูนกอันนี้มันจางบีบน้ำปลาใช่ไหมเด้อ
บ่ถอกเบิดก็ได้ถ้ากินบ่เบิดได้ ไว้ใส่มื้อหน้าพอ
บอกช้าไปนะ
แก้เบิด
เอา
นั่นหนึ่ง
เออยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
อืม ก็จะจับ
โอ้ย
นี่เนาะพี่น้อง
มา
ครบสูตรอาหารทะเลอาหารธรรมชาติ ยังแต่ของปลายังต้มอยู่
น้ำไม้
ลุยบัดนี้มือกล่องเด้อ
แบบได้บาทนี่เอา
แม่
จะเห็นก่อนกันเป็นมือกล่องกับสนี่
บวงมา พริกดิบพร้อม
อีกยิบตู้เย็นอุกุนี่ค่ะ นู่นนี่จองน้ำอยู่
ไว้ในอูเพียงนี่
อู้แค่แกงเขียดหน่อยโบมาแตหน้า
เกียร์จุเมียงแหละ
เขียดน้อยเขียดแบบเขียดข้าข้ามเขียดอัน มาเด้อพี่น้อง
อืม
ต้นแหลกกำลังลุยตอนนี้เนาะ
ครับครับ นะ
กำลังแกะ
มาเด้อมาเด้อ
โยดึกดึกแก่จุดน้อย
ว้ายนู่นนี่
เอานี่
ตกใจเด้อ
<laughs> นู่นนี่มันฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันจับให้มันก่อน
อืม
เอา
บ่กินก็พักบ่เอ้ย
นี่ แตงแม่แม่งหลังแตงอยู่
เออ เด็ก
นี่เนาะพี่น้อง
พักคือมาเรื่องมีโบตัวนั่งเรื่องพี่มันบัง
พ่อบ่ เยี่ยมอร่อยนอนพนบ่
มันมีผล
หัวกุ้ง
หาป่า
ว่าจะย
นี่ไปไหนซะนี่ตัวไปดำมือนี่
ห้าวแม่ ก็ไปเลยครับแรก
ำอืม
ลุย
นู่นนี่อย่าห้องนู่นนี่
กำลังเก๊กกุก
เก๊กตุกนะพี่น้อง
เอาขามึงกินได้ไหม
กินน้ำเดิมมานู่นนี่ อืม
อืม
โอ้ย
อันนี้นี่นี่
ไปนู่นนี่ฮะเจ้า
เนี่ย
เอาเอาเอา
อ้าวพี่น้องเปลี่ยนมือกลองเด้อ
เอ้ย
มีหมึกแตงพอมานี่ อันซันนี่คืน ซันนี่ใหญ่ก็มูเลย <laughs> ขึ้นไปทางนั้นน่ะ
บวงสดบวงมาก
พี่น้องนู่นนี่อย่าเผาเฮาลูก
ต้องจะได้เลยได้คำนี้เด้อ
มัก เคยเฮาผ้าขาวนะพี่น้องมันอยากนะ กินน้ำล้างกินน้ำล้าง
มาค่ะ
มาเด้อ
กินน้ำล้างกินน้ำล้างเด้อนี่เด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใส่ไว้แม่ปาดมือตัวเองได้ <laughs> มักแตง นี่
อืม
ลุยซะนี่ อืมสุดยอดเลย
กินล่ะ
แป้ง
แตงเอาเฮ็ดอืม
อืม เอามือตรง
แก้ว
เอา
เฮ้ย
กินแซ่บ มาแต่หน้าได้สิเพิ่น
เนื้อขันเหนียว
<laughs> ดำหน้าดำหน้าตากฝน
ไปทางไหน
เอา แซ่บบ่แซ่บบ่
ไปกินกันไป
อู้กินง่ายสำบายพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ อยากกินข้าว
นู่นนี่อย่า
อืม
กันสิตีอยู่มื้อนี้นะเบิ่ง
ยิงเขา <laughs> เอา
มันเป็นได้ไดเดี๋ยวนี้นะคือมางงมาแง่ง
บวงสดบวงสดได้เลย
เอา เรือพี่น้อง
อืมมาแล้ว
ลุย พี่น้อง กินอิ่มเรียบร้อยได้มาเนี่ยนะ
เห็นกัน
กินอิ่มแล้วนั่งท้องตึงนั่งตากันยานได้พี่น้องออกมานี่นะ
ดูอย่างนอนหน่อยเด้อ
สนี่นายนะว่าจะดำหน้าเริ่มเมื่อยเลยหุ่นเพิ่นเริ่มดีขึ้นเลยได้พี่น้องเอ้ยอดเขาวอดน้ำยำมื้อแรงกินแต่นม
กำลังควบคุมน้ำหนักหนึ่ง
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซาแหลในเด้อบ๊ายบายสบายดี